สวัสดีค่ะพบกับรถโฟล์ค แชนแนล
ที่จะปรับเปลี่ยนอะไรมากเพราะโอเคไม่งั้น built-in ก็
ใช่
ไหลตามโทนไม้สีนี้ไปเลยโอเคแล้วก็ตัดด้วยสีขาวมันก็เป็นแบบวิลล่าชิลๆสบาย
ใช่ ใช่อยากให้มันดูสบายนี่เดี๋ยวพามาในครับโถงทางเดินของบ้านเนี่ยจะสังเกตดูว่าเราออกแบบโถงให้มันดูสบายจริงๆตรงนี้ก็เปิดเพื่อให้แสงธรรมชาติเข้ามันแสงธรรมชาติมันเข้ามาทั้งวันมันรู้สึกสบายแล้วมันก็โดนเขาแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาม่าห้องผู้ชายมานั่งคือ เออพี่โดนบ้านพี่พื้นพี่เอางี้จริงเหรอพี่ เออ
คนที่ทำแบบนี้และเออแบบนี้มัน เขาต้องเป็นคนที่ใจมากๆเลยนะครับดิบมากกันแล้วก็คือแค่โละกระเบื้องใหม่ซะทำไมถึงตัดสินใจ แบบนี้เลยโดยที่ไม่ต้องไปปูปูนทับอีกทีหนึ่ง
หนึ่งเลยคือ
ประหยัด
คือเราบอกแล้วระหว่างว่าระหว่างความเท่กับประหยัดอะมันมีเส้นบางๆใช่ไหมเราก็ใช้เส้นบางให้เป็นประโยชน์และพี่ก็มีความรู้สึกว่าพื้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะไปหาวัสดุใหม่อะไรล่ะ มันก็ต้องไปเป็น
นี่กินอะไรครับ
กระเบื้องตามท้องตลาดหรือไม่ก็เป็นปูนเบสิก
ข้าว
อืม
ซึ่งอันนี้มันเป็นของมันอยู่แล้วอะ
ขอหมู
อร่อยไหม
เมื่อก่อนเราทำมาจากบ้าน
โอ้เต็มปากไหม
แต่ texture นี้คือมันทำใหม่ไม่ได้แน่นอน
อืม
ถูกไหม
อย่าลืมติดตาม
ขอกินยับไปหมดเลยอ่ะ
texture มันเท่
อย่าลืมติดตามช่อง
พอได้มาใช้จริง
แล้วพอขาหมู
ลองบอกคุณผู้ชม
รถ
แล้วเราเห็นเนี่ย
ใช้ได้จริงหรือว่ามันมีอะไรที่แบบรู้สึกว่า
รถโฟล์คแชนแนล อย่าลืม subscribe นะครับตอนนี้ subscribe กี่คนละ
มีปัญหาไหม
เรื่องความเจ็บเท้าเนี่ยควรจะลองมองว่าเฮ้ยเดินแล้วมันเจ็บเท้า
สี่สิบเอ็ด
ไม่
ไม่เจ็บ
เออก็แบบเออ
อันนี้ตัดไปเลยเพราะว่า
สิบสี่
ตอนที่เราฝึกงานมา
ถูกต้อง
อย่างเยอะเลย
ไอ้ตรงที่มันขูดหรือว่ามันลึกอะ
ถ้าครบ แสน subscribe นะครับเราจะ
แล้วก็เจีย
มาแจกกันนะครับ
ส่วนที่ลึกเราก็ให้เอาปูน
แจกอะไรดีลูก
โปะไปมันเรียบ
เออโปะปูนไปก็จะ
แจกเงิน
แจกเงินเลยเหรอ
มีเรื่องแหละเรื่องฝุ่นดูดฝุ่น
แจกข้าวขาหมูกัน
เราบ้าน
ไม่เอา
นี่
ห้องนอน
อันนี้เป็นห้องนอน
ถ้าคนถึงแสนนั่นแหละจะ
อ๋อ ต้องมีแบบตู้จิบไวน์นะ
กิจกรรมในช่องโฟล์คแชนแนล
อืมให้ลองกิจกรรมใช่ไหม
กล้องกล้อง
กล้องกล้องกล้อง
กล้องเก็บอุณหภูมิ
เออเก็บฟิล์มไม่ใช่ฟิล์ม
เก็บฟิล์มเก็บกล้องดิจิตอลเก็บกล้องฟิล์มอะไรเล็กๆของเราเนาะ
ใครเข้ามากด subscribe และ กระดิ่งได้
นี่ นิดนึง
เยอะที่สุดคนนั้นเป็นผู้ชนะไปเลย
คน เขินไปหมด
ก็ยอมรับนิดนึง
เฮ้ย
อาจจะได้มาทานข้าวพี่โฟกใช่ไหม
ว่าให้ได้เงิน
ให้เงินเหรอ
ช่วยได้เยอะเลยนะ
พาไปกินกาแฟแล้วกัน
มันเหมือนแบบ
ร้านอะไร
ลดความ texture ที่มันแน่น
ใช่
มันก็มาแบบได้รับเท้ามันแบบ
จะให้เงินหนึ่งแสนเลย
ให้เงินเลย
มัน match กัน
ใช่
พอดี
มีตังค์จ่ายไหมเนี่ย
ใช่คือเราซื้อของเก็บบ้านอะไปเจออะไรเราก็ซื้อเก็บไว้
อืม
แล้วก็ มา mix กับของที่มีอยู่จากคอนโดบ้างอะไรบ้างมันก็เป็นโทนโทนที่เรา
ถ้าไม่ ถ้าถ้าไม่มี ถ้าไม่หยุดผู้ติดตาม
อยู่ในหัวอยู่แล้วพอมันมากางมันรู้เรื่องเลยกันไอ้ตรงดีไซน์ห้องนอนอย่างเงี้ยเราพยายามเราอยากได้ภาพวิลล่า
ก็มีเงินขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ
อืมใช่ใช่
เออโค้งๆเข้าไปเป็นห้องแต่งตัวแบบว่าไม่ต้องมีประตูปิดไม่ต้องมีเป็นตู้เสื้อผ้าจริงจังใช่ป่ะให้เป็นเหมือน
อืม
โอ้กินน่าอร่อยมาก
เดินขึ้น มามาแล้วก็เข้า
เราจะปุ๊บเข้าไป
ใครจะเลี้ยงไหวเนี่ย
มันความรู้สึกนั้นจริง
ใครเป็นแฟนเลี้ยงไหวไหมครับ
เนาะเข้าไปก็จะแบ่งเป็นห้องส้วมแบบห้องอาบน้ำมีอ่างอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาที่เราในบ้าน
โอ้ ไข่ครึ่งใบครับเต็มปาก โอ้โห
ถอดเสื้อก็
นี่เขาเรียกว่า
ไอ้
บริโภคนะครับ
คือวิลล่าของเรา
มันคือวิลล่าของเราใช
ที่ช่อบนะชอบ
อร่อยเวอร์วังครับข้าวขาหมู
ไฮไลท์คือพี่ใช้แสงให้เป็นประโยชน์มากเลยนอกจาก
ใช่
reuse ของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆแล้วอะไอ้พวกที่แบบบ้านเดิมที่ยังไม่ได้ renovate
อันนี้เหลือแต่น้ำนะครับ อันนี้เนื้อมันหายไปไหนครับ
ถ้าอย่างมุมที่พี่เป็น interior มาอยู่แล้วอะพี่แบบเฮ้ย
มีคนเสมือบ
ห้องนอนฉันจะต้องมีช่องแสงนะพี่เลยเจาะไปเลย
ใช่ ก็จินตนาการออกแล้วก็ในส่วนของห้องน้ำอ่ะมันควรจะโดนแสงแดดเพื่อให้ความแห้ง
อืม
มันจะได้แห้งมันจะได้มีการฆ่าเชื้อไม่มีความอับอะไรเงี้ยเราก็เลยดีไซน์ให้แสงลงตรงห้องน้ำ แล้วก็ไม่ไปลงในส่วนที่นอน
อืมอืม
เผื่อเวลากลางวันเราพักผ่อนเราอะไรแสงลงแค่นี้เราก็จะได้มีแหละ
แล้วโอ้ย นี่คือคุณภรรยา
อ่า เดี๋ยวคลิปนี้ไง
แนะนำหน่อยสิ
พี่โฟกอิ่มยัง
นี่ ครับเป็นภรรยา
ใกล้จะหมดแล้วครับ
เป็นคุณแม่ของมาเต็มด้วยใช่ไหม
คุณแม่ของน้องมาเต็มมาเต็มเวลา
ไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ทำไมมาเต็มเวลาพี่
อ๋อเขาชื่อเล่นชื่อมาเต็มชื่อจริงชื่อเวลา
พูดแน่สุดๆ
ชื่อเล่น
จวด
อร่อยมาก
ทีนี้ก็ ตา
ปากครับ
อย่าลืมกดกระดิ่ง
นะครับก็เนี่ย
กดสับตะไคร้
สวัสดี
เป็นหลักอยู่ครอบครัวกันสบายๆกัน
ท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ชิลๆเงี้ย
คลิปนี้เราไง
นี่แล้วมีโอ้โหยิ่งช่วงโควิดเข้าไปเนี่ยใช้ชีวิตครอบครัวได้เต็มที่เลยบ้านเสร็จพอดีด้วย
อร่อยมาก จวด
จวด
ดีจังหวะดี
ทั้งสองคนเป็น interior เหมือนกันด้วย
บ๊ายบาย
ใช่ที่หนึ่งก็จบลาดกระบัง